ว้าวเลเวลสิบเอ็ดนี่สดใสเหลือเกินท้องฟ้าแจ่มใสเพียงแต่ว่ามีน้ำชวนขนลุกอีกแล้วน้ำใต้ล่านี่จักมีตัวอีหยังบ่รู้เด้อทุกคนเป็นว่าไต่ขึ้นตามร่องนี่ก่อนครับทุกคนอัจแวบ ตาแรกไม่เป็นไรแต่ตาต่อไปนี่สิเราตาโอ้โหเพิ่มเติมมากคือเนี่ยกระโดดอันนี้ครับทุกคนนี่นี่นี่เป็นไม้นี่เลยเฮ้ยผ่านไปแล้วชูวิอ้ายอ้าวอะไรวะเฮ้ยหยุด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 เขาจะไปทางไหนวะโอ้ยเชียโคตรยากอะด้านนี้โอ้เชี่ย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 ป้าด้านนี้โคตรยากครับทุกคนบ่มีแม้แต่กระทั่งสะพานต่อยเขาขามเขาต้องจับจุดขามที่เอาหยุดอีเชี่ยไม่รอดแน่ๆเลยด่านนี้อ่ะทำไงดีเหลือสองชีวิตครับทุกคนมาแล้วด่านนี้ต้องจะยอมแพ้ดีไหมผมไม่ได้นะฮะทุกคนเราต้องเล่นให้มันถึงด่านสิบสามหยุดหยุดหยุดเออเออเออเชี่ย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 อ้ายเอ้ยผ่านอยู่เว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 ้ยผ่านอยู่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 เย้ผ่านเข้ามาตรงนี้แล้วแต่ว่าเอ้ยเอ้ยเชี่ยเชี่ยอย่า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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยขู่ขาแมงเทียเนาะเรืออยู่ใกล้เองเห็นแล้วละอิจฉาเหลือเกินเอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็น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 ไอ้ก็ใจเย็นก็ตอนนี้เอาง่ายๆครับทุกคนเกมนี้มันค่อนข้างสิรุ่นแล้วก็แล้วก็แบบหัวร้อนอ่ะเอาซื้อซะเกมนี้อืมไม่กระดานนี้อีกแล้วเอ้ยพวกเรารอปั่นมันอยู่นะแต่มันตกลงมานี่แล้วก็เตรียมปั่นมันได้เลยอ้ายเหลือชีวิตเดียวโอ้ไม่ใกล้จะถึงเส้นชัยอยู่แล้วเชียวแต่ดันมาตายซะได้พร้อมไหมครับพร้อมไปเลยเฮ้วันนี้ชีวิตเหลือเยอะอยู่นะถึงชีวิตเหลือเยอะแต่แกพลาดแล้วก็อืมแต่ก็โดนปั่นอย่างนี้แหละว้ายไม่จริงเฮ้ยมันจะยากจริงสักขนาดนี้โมโหแล้วนะเฟ้ยโมโหแล้วนะโอ้ยแมงบอพานจะเทียเบิงเด้อจะได้เริ่มใหม่ทั้งเบิดเลยเด้อยังไงแกก็ได้เริ่มใหม่อยู่ดีอ่าพวกเรารอการมันปั่นเออเห็นปั่นโหลดพอใจไปพอใจแล้วอืมทุกคนผมก็เล่นเล่นบ่ได้อ่ะด่านนี้มันก็ยากแท้ค่อยๆไปครับทุกคนค่อยๆไปค่อยๆไปโอ้ เอาละจังหวะนี้ ค่อยๆครับ สเต็ปเข้าคือ ค่อยๆแล้วตอนนี้ โอ้ วู้ เย้โอ้กว่าสิผ่านได้ครับทุกคน เฮ้ย มันต้องมีการทักษะการทรงตัวแล้วก็ ทักษะรุ่น <laughs> เอาง่ายๆโอเค เรียบร้อยครับ Congratulations new level is unlocked คุณปลดล็อกด่านใหม่ได้แล้ว ไปกันเลยดีกว่า ด่านที่ สิบสอง นะฮะ ว้าว มาเบิ่งด่านที่ สิบสอง กันครับทุกคน ผมก็นึกว่าด่านที่ สิบสาม แล้ว ด่านที่ สิบสอง เพิ่มเติมมากก็คือ ทางลาดแบบ เนินน่งเนินทุยทางลาดแบบโน่นขึ้นแล้วก็โน่นลงจะหน่อยมีความเอียงพร้อมครับทุกคน โอ้โห มันอะไรจะยากเย็นขนาดนั้นแล้วกูจะไปยังไงเนี่ย เออ ตามร่องไป yes แล้วก็ผ่านไปได้แล้วนะฮะ จังหวะนี้เราก็ต้องค่อยๆเดินไปนะฮะ ทางนั้นไม่ใช่ ทางนี้ต้องทางนี้ครับทุกคน เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ อย่างนี้สิ จากนั้นเราก็ไต่ขึ้นไปนะฮะ ค่อยๆไต่ โอ้โห มีธนูด้วยนะฮะ จังหวะนี้แล้วมันเป็นจุดอันตรายที่สุดครับทุกคน จุดอันตรายที่สุด หยุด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 หนึ่ง สอง เชียเชีย อืม ไปได้แล้วครับทุกคน ฮึบ ฮึบ เย้ ผ่านดูธนูมาแล้ว แต่ว่านี่เป็นการส่งตัวแบบ แบบนี้ครับ เออ เป็นการส่งตัวว่าให้น้ำหนักทิ้งลงไปอีกฝั่งหนึ่งครับทุกคน แล้วก็ทิ้งน้ำหนักลงไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อให้เกิดการ balance กันประมาณนี้ครับ เออ เขาลองแล้ว ต่อจากนั้นเข้าไปตัวสิทายัง อาจจะมานี่ไต่ขึ้นไปเทิงร่องนี้ก่อนครับทุกคน ต่อจากนี้เออขามแล้ว อืม ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ ไม่มีด่านไหนยากอะไรเลย <laughs> บอกบอกเองบอกนี่นี่ที่แท้มันยากเพื่อทุกด่าน ต่ำกล่อง สเต็ปคือเราต่ำอู้เพิ่มหัวใจครับ เมทางโน้นลง แล้วเราก็พยายามอย่าให้ลูกธนูนี่เสียบห้องพร้อมครับทุกคน อืม สเต็ปเดิมมีเราด่านไหนวะ ด่านร้านแท้ประมาณด่านที่ห้านี่แหละ เออผ่านแล้วผ่านแล้ว เอ้ยเชี่ยเกือบเฉียดแม่งเกือบเฉียดว่าไงนี่ ไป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 ต่อไปต่อไปต่อกล่องนี้ไม่มีอะไรนี่แหละมันคูขาน้ำกองแตกนี่แหละว่าไงนี่ เป็นอย่างไม่กระดาษนี้ก็ต้องตายตลอดวะ ที่เรียกว่าจะเป็นเริ่มผุนไหม โอเคโอเคเรียบร้อย อืมไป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 ให้เรียนไปเรื่อยๆครับทุกคนระยะทางก็มีความความความยาวขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็ความยากขึ้นเรื่อยๆ เออเออโอ้ย เรียบร้อยเรียบร้อย ชวบชวบ นี่ไปฟังนี้เลย เบิ่งเด้อขนาดเขาเรียนไปกันเด้อยังมาล่มอยู่ เกรงหมดแล้วเนี่ย นี่ เมียเปิดดันเนี่ยเอ้ยเฉียดยายายา เออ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 ถอยก่อนถอยก่อนอุ้ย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 เกือบเกือบเกือบอุ้ยอะไรวะ ชีวิตชีวิตเราเหลือชีวิตเดียวหนึ่ง เออผ่านแล้ว อย่ามันโดนเด็ดขาดเออไปต่อไปต่ออืด เอาละครับชีวิตเดียวเราจะสามารถเข้าสู่ฟังฝันแล้วก็เฉินใช่ได้บอมาเบิ่งกันเลยดีกว่าในครั้งนี้ เอ้ยเอ้ยเหลืออีกนิดเดียวครับ เออเออ ผ่านแล้วเว้ยผ่านแล้วเว้ยอย่าเพิ่งดีใจไปยังเหลือด่าน ล่องอันนี้อยู่นะฮะถ้าเกิดตกลงไปแล้วก็ได้เริ่มใหม่แน่ เฮ้ยใจเย็นเร็วๆรออยู่รออยู่เราจะพาเธอหนีออกจากเกาะแห่งนี้โอเคครับเรืองั้นก็โรยตัวลงไปเลยเย้ ได้แล้วชีวิตเท่าชีวิตเดียวก็ได้เริ่มต้นใหม่จากด่านนี้ครับทุกคนโอเคเอาเป็นว่าไปด่านที่สามกันเลยดีกว่าไปกันเลย มาครับทุกคนมาเบิ่งด่านที่สามก่อนที่จะจากกันไปครับทุกคนด่านที่สิบสามมันสิมีหยังไปบ่ได้นอกจากด่านน้ำเมื่อเก่าครับ สงสัยผู้พัฒนาเกมคุซิมีอหย่างเกี่ยวกับน้ำแท้แน่นอนเบิ่งจากสภาพน้ำแล้วแต่ย่านแต่ย่านทุกคนโอเคไต่ขึ้นไปก่อนขั้นแรกครับทุกคนแล้วก็เข้าล้อ What ไอ้วอปได้เวิร์ดอะไรทั้งสิ้นแล้วตอนนี้ทำการไต่แบบรวดเร็วเออชึบเออชึบเออ เข้าลบแบบตรงเป้าหมายจากนั้นไต่ขึ้นผาหิน แล้วก็ชวบเปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่างเออไม่ต้องอย่างนี้อือหืออะไรเนี่ย มีความยากไม่กระดาษอันห้าอีกแล้ว โอ้ย จะพลาดมาโนด้านี่ เอาได้เริ่มไหม อึบอึดเอ้ยโอ้ อ้าวติดติดขัดขัดเอื้อ ตกนึกว่านึกว่ามันมาตกโอ้โหอะไรวะแอบดีใจนะเนี่ยแอบดีใจนะเนี่ย เอาแล้วมึงสิเว้ไปอย่างนั้นน่ะนะฮะถามเออตกตกตกเออตกมันแล้วเออ อู้ย อย่างวะ ศูนย์หัวร้อนแล้วเด้ครับทุกคน โอ้ยยังสิเว้ตรงนี้อยู่ เอาละครับจุดนี้เป็นจุดที่อัปรีที่สุดครับทุกคนจุดอัปรีขนาดเราเลื่อนไปทางนี้นั่นเบิ่งมันมันยังโง่ลงน้ำอีกอยู่ไงครับทุกคน มันเป็นน้ำการบังคับและควบคุมของผมพร้อมแล้วแล้วการแบบไปบ่ถึกมองของผมเองครับทุกคน ฉะนั้นเราต้องหามองดีใจดีเบิ่งมันเบิ่งมัน เบิ่งมัน โอ้ยหินก็คูค่าเกิน อุ้ยอะไรวะ เออตัวมันแล้วเออ เฮละด้านก้อนหินนี่มันสิผ่านบ่ครับทุกคนผมอยากมันมาผ่านอยู่ด้านนี้ เดี๋ยวเด้อ เอาเอาเอายังสิเว้นนั่นอู้ แมปขู่ขาใช่ไหม เอา บ่ผ่านนี่เหรอครับทุกคน มันขึ้นยากแท้ว่าทางนี้เอาไหมเอาไหมตานี้เอาไหม ขึ้นยากเหลือเกิน เออได้แล้วครับทุกคนได้แล้ว ไม่เอาหรอกเพชร บอกครับทุกคนเพชรนี้ผมสิบ่เอาแล้วผมต้องเข่าเฉินชัยมันได้เพราะว่าด้านนี้มันค่อนข้างสิยากมีแต่หินและหินนี่ก็ เป็นอย่างที่แบบบังคับยากแล้วมันก็คูขาพร้อม โอเค เฮาขึ้นรอบตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นเฮาตรงโอ้เหลือชีวิตเดียวพร้อมครับทุกคนท้าทายประลองชีวิตเฮาอีหลีครับตัวนี้ ไปเลยตอนนี้ต้องถ่ายอย่างแล้ว แม่ฟังนี่ อืม ช่วยผ่านให้ลูกช้างด้วยเถิดชึบ เอาละจังหวะนี้ลุ้นนะฮะ เฮ้ยผ่านแล้วหนึ่ง ผ่านแล้วสอง ผ่านแล้วสามเย้ อู้ผ่านแล้วครับทุกคนโอ้ยทางลาดขนาดนี้ แล้วเราจะไปยังไงเนี่ย เออเออถอยเย่หัวใจครับทุกหัวใจอะจืบขอเติมหัวใจนิดนึงอ้าวโอ้มันมาอยู่ เดี๋ยวจะมานี่จะมานี่ โอ้ เออ เมียได้เริ่มผีเลยป่ะ โอเค เอออู้หูเฮ้ยว่าไงนี่ โอ้ยพาแบบเฉียดฉิวครับทุกคนโอเคนี่กระดาษอันห้านี่อีกแล้วผมอยากข้ามกระดาษอันนี้ ค่อยๆไปครับค่อยๆไป ค่อยๆไป เออ เล่นแต่ทีก็ลุ้นนะฮะ แต่ว่านี่ เออ เอ้ยวู้เย้ เรียบร้อยครับทุกคนผ่านที่เรียบร้อยครับเย้วู้ เกือบมันบอลอด ก็เป็นจะกันบ้างครับสำหรับเกม Extreme Balancer ทรี นะครับเนาะโอ้โหถือซะว่ายากสุดครับทุกคนผมเล่นไปทั้งหมดสี่ด่านด้านสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามแล้วครับเนาะก็ถือซะว่ายากสุดแล้วครับส่วนที่ฮอดด้านสิบห้า สิบหกโอ้โหผมคิดว่ามันต้องมีอุปสรรคมากมายที่แบบยากสุดกว่านี้ก็มีครับทุกคน โอ้โหเล่นไปหัวร้อนไปครับทุกคนขั้นไปเป็นคนหัวร้อนนี่อุ้ยน่าแนะนำเล่นเกมนี้ครับทุกคนขนาดเขาเลื่อนไปมันยังแบบตกมากเกามันอาจจะเป็นการควบคุมที่บดีของผมเองนะครับเนาะก็เป็นว่าขั้นใครมาคลิปนี้นะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ผมและเกม Extreme Balancer ทรี ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย หัวร้อนเพราะเกมนี้ <laughs> อุ้ยสุดๆ